อัปเดตความเคลื่อนไหวนะคะ ทางซีลีนค่ะมีการมาอัพรูปใหม่ๆของน้องลิซ่าค่ะ เรียกว่าน่ารักสดใสอีกแล้วนะคะ งานนี้ค่ะแม่แม่จีนะคะ เตรียมเหมาค่ะ เสื้อเตรียมโซเอากันได้เลยนะคะ ส่วนด้านดีเจงูค่ะ มีการรายงานตัวอย่างไวนะคะ ขอพูดถึงสักหน่อยแล้วกันค่ะ เพราะว่าแกบินมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ ไปเที่ยวที่ภูเก็ตค่ะ หลายวันเลยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะมีการย้าย location นะคะ มาอยู่ที่กรุงเทพแล้วนะคะ ก็เรียกว่าถึงปุ๊บนะคะ ก็มีการปักหมุดปั๊บเลยนะคะ คุณผู้ชม ก็เอามาให้ดูด้วยเลยแล้วกันค่ะ เพราะว่าก็เป็น fanboy ตัวยงของน้องลิซ่านะ ที่มักจะมีการแท็กหาเธออยู่เรื่อยๆนะคะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งนะคะ อันนี้ค่ะขอมาเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ามีหลายคนก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยน้องลิซ่านะคะถึงไม่ค่อยได้ถ่ายรูปคู่กันกับศิลปินท่านอื่นๆเลยนะคะ แบบว่าไม่ค่อยออกสื่อนะคู่กันนะ ก็มีแต่เพื่อนนะมาเล่าให้ฟังอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ หรือว่าYG เนี่ยมีการตั้งกฎอะไรหรือเปล่านะคะ ก็มีข้อสงสัยกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าก็เห็นสาวๆคนอื่นๆเนี่ยมีถ่ายรูปคู่กันกับคนอื่นๆได้นะคะ เป็นปกติค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะก็มีเฉลยด้วยเหมือนกันนะคะ จากงานแฟนไซน์ค่ะของทาง Weverse นะคะเมื่อวันก่อนค่ะ โดยมี Blink เนี่ยถามเธอนะคะว่ารู้สึกว่าชอบมิตรภาพเนอะระหว่างลิซ่ากับมินนี่มากๆเลยนะคะ ถ้ามีรูปไหนเนี่ยที่ลิซ่าได้ถ่ายเซลฟี่กันเอาไว้เนี่ยแล้วยังไม่ได้โพสต์นะคะลิซ่าช่วยมาโพสต์ให้ดูหน่อยได้ไหมลิซ่าค่ะเธอก็ตอบว่านะคะ จริงๆเนี่ยมีรูปนะที่ถ่ายเซลฟี่กันไว้เนี่ยเยอะเลยนะคะ แต่ที่ไม่ได้เอามาลงค่ะ เป็นเพราะว่ารูปส่วนใหญ่เนี่ยเธอไม่ได้แต่งหน้านะคะ แบบว่าประมาณว่าหน้าสดค่ะ ก็เลยไม่อยากจะเอามาลงให้บลิงได้ดูอะไรแบบนี้นะคะ แต่ถ้ามีอันไหนเนี่ยที่สามารถโพสต์ได้นะ เธอก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะมาโพสต์ให้ดูค่ะอ่ะลิซ่านะคะมาเฉลยเองแล้วนะคะ คือมันไม่ได้ติดที่ปัญหาอะไรนะคะ มันติดที่แค่ว่าน้องน่ะโตเป็นสาวแล้วนะคะ ก็เลยมีความห่วงนะคะ ห่วงเรื่องความสวยนิดนึงนะคะ ก็เลยอาจจะแบบต้องเลือกรูปนะที่แต่งหน้าแล้วอะไรแบบนี้ค่ะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะลูกสาวของเราค่ะ จริงๆเนี่ยแม้ว่าเธอจะหน้าสดนะแอดก็ว่านะเธอก็รอดในทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบางทีก็ต้องเอาที่เธอสบายใจด้วยนะอ่ะก็เธอค่ะมาเฉลยแล้วนะคะ ที่ไม่ได้โพสต์ลงโซเชียลค่ะ เป็นเพราะว่ายังไม่ได้แต่งหน้านะในรูปนั้นๆนะคะ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันค่ะ เห็นมีคนมาแปลแล้วนะคะ แอดก็เอามาอัปเดตข่าวสารให้ดูแล้วกันค่ะ ก็สบายใจได้นะคะ คุณแม่ๆทั้งหลายค่ะ ลูกสาวของเราแค่ห่วงสวยเท่านั้นเองนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า